คืนวันไนท์กับนายเด็กโฮสต์ เรื่องโดยเย็นชาบอย บ้านหลังใหญ่ แสงจากดวงไฟมากมายหลายดวงในบ้านส่องสว่างไปทั่วทุกมุมบ้าน ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอก บรรยากาศเงียบสงัด เพราะผู้คนต่างเข้านอนกันหมด เนื่องจากในตอนนี้ดึกมากแล้ว แต่สำหรับกนกออน ในวัย สามสิบเก้า ย่างเข้า สี่สิบ ปี กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเวลานี้คือเวลาที่เธอแอบผู้เป็นแม่ไปท่องราตรีนั่นเอง แม้ว่าเธอจะอายุเริ่มมากขึ้นแล้ว แต่ก็ยังคงแอบพ่อแม่เหมือนเด็กๆอยู่เช่นเดิม ถึงแล้วเหรอพอใจ เสียงหวานเอ่ยกับปลายสายเบาๆ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง กำลังจะถึงค่ะ พี่ออนออกมาหรือยังคะ พี่กำลังไปจ้ะ อีกยี่สิบนาทีก็น่าจะถึง โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะ หญิงสาวในชุดเดรสสั้นรัดรูป เดินซอยเท้าถี่ออกจากบ้านด้วยความรีบเร่ง แม้อายุจะย่างเข้าสี่สิบกะรัต แต่เพราะเธอยังโสดและสาวราวกับคนในวัยยี่สิบปลายๆ จึงทำให้กนกออนสามารถออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆรุ่นน้องได้อย่างสบาย เสียงจังหวะเพลงดังแว่วมาแต่ไกล กนกออนจอดรถเสร็จเรียบร้อย ก็เดินเข้ามาในร้านอย่างคุ้นเคยสถานที่ เพราะเธอมาที่นี่สัปดาห์ละสามวัน จนพนักงานที่มีหน้าที่รับตัวลูกค้านั้น สนิทสนมกับเธอเป็นพิเศษ พี่ออน ทางนี้ค่ะ เสียงตะโกนท่ามกลางเสียงเพลงของหญิงสาวรุ่นน้องอย่างพอใจดังขึ้น พร้อมชูมือเรียกเธออยู่ที่โต๊ะประจำ รอนานหรือเปล่า ไม่นานเลยค่ะ พี่ออนจะเอาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ไม่หรอกจ้ะ แค่นี้ไปก่อนก็แล้วกัน พอใจพยักหน้ายิ้มยิ้ม พร้อมโยกร่างกายไปตามเสียงเพลง กนกออนยกแก้วขึ้นดื่ม พลางมองไปยังลูกค้า และเหล่าชายหนุ่มหน้าตาดี ที่มีทุกแนวให้ลูกค้าได้เลือก ควันสีขาวถูกพ่นออกมาในอากาศ โดยชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ กลิ่นบุหรี่คละคลุ้งไปทั่วบริเวณหลังร้าน ธราธรในชุดกางเกงสแล็กสีดำ เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ถูกปลดกระดุมลงมาจนถึงหน้าท้อง เผยให้เห็นมัดกล้ามบนหน้าท้องอย่างชัดเจน แรงสั่นของโทรศัพท์ในมือเรียกให้ชายหนุ่มยกขึ้นมาดูโดยอัตโนมัติ ชื่อของชายระวีปรากฏขึ้น เขาก็ไม่รอช้า รีบกดรับสายทันที ครับแม่ รับสายได้แล้วสินะ คิดว่าตัวเองเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือยังไง คิดว่าอยู่คนเดียวเหรอ ถึงไม่คิดที่จะติดต่อมาหาพ่อกับแม่บ้างเลย ไม่เห็นหัวกันแล้วหรือไง เสียงบ่นปนตัดพ้อดังผ่านโทรศัพท์ ทำให้ชายหนุ่มถึงกับต้องยกมือขึ้นกุมขมับ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยครับ ทำไมขี้น้อยใจจังเลยล่ะครับคุณแม่ คิดจะมาหาพ่อกับแม่บ้างไหม โธ่ไว้เสร็จงานแล้วจะรีบไปหานะครับ คิดถึงนะครับ รักพ่อกับแม่นะ งานน่ะ ตีด ธราธรตัดสายทิ้งทันที พลางพลูลมหายใจจากปากอย่างโล่งอก เฮ้ย นายคนนั้นน่ะ มาใหม่ใช่ไหม ชายหนุ่มหันไปมองยังต้นเสียงแล้วก็พยักหน้ารับ รีบเข้าไปได้ละ ได้เวลาแล้ว ธราธรทิ้งบุหรี่ในมือลง แล้วเดินตามหลังเขาเข้าไปในร้าน ยิ่งดึกบรรยากาศในร้านก็ยิ่งครึกครื้น เหล่าหนุ่มๆก็ทยอยกันออกมายืนเรียงแถวอยู่หน้าเวที เพื่อให้ลูกค้าได้หมายตาไว้ในใจ ก่อนจะถึงเวลาเลือกหนุ่มๆที่ถูกตาต้องใจ ถูกใจใครเป็นพิเศษไหมคะพี่ออน หรือจะให้น้องเรียกคนเดิมดีคะ พอใจกระซิบที่ข้างหูเธอ วันนี้ขอดูไปก่อน ให้คนอื่นบ้างดีกว่า คนเดิมซ้ำๆ มันไม่ตื่นเต้น กนกออนฉีกยิ้มร้ายอย่างนึกสนุก จนสายตาของเธอ เหลือบไปเห็นคนสุดท้าย ที่เดินขึ้นมาบนเวที โดยเดินไปแถวหลังสุด แต่กลับโดดเด่นเตะตาเธอเป็นพิเศษ และเสียงประกาศแนะนำตัวหนุ่มๆก็ดังขึ้น เธอไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลย มองตาไม่กระพริบเลยนะพี่ออน เจอคนถูกใจแล้วเหรอคะ อืม เธอหันไปฉีกยิ้มให้กับพอใจ ก่อนที่ลูกค้าคนอื่นๆ จะสู้กันแย่งหนุ่มๆ ที่ตนชอบอย่างสนุกสุดมัน ลูกค้า วี ไอ พี ของเราถูกใจใครเป็นพิเศษหรือยังครับ พนักงานที่รับบทบาทเป็น พี อาร์ มากระซิบที่ข้างหูเธอ เค สิบสอง สามสิบ ดื่ม เธอเอ่ยเสียงนุ่ม พร้อมคลี่ยิ้มอย่างถูกใจ ก่อนที่ พี อาร์ หนุ่มจะประกาศเรียกชายหนุ่มผ่านไมโครโฟน เค สิบสอง น้อมน้ำ หนุ่มหล่อคนใหม่ของร้าน เริ่มต้นที่ สามสิบ ดื่มครับ ชายหนุ่มเจ้าของชื่อเดินออกมายืนอยู่ด้านหน้าสุด ต่างเรียกเสียงฮือฮาจากสาวๆได้เป็นอย่างดี เค สิบสอง สามสิบ ดื่มครั้งที่หนึ่ง เค สิบสอง สามสิบ ดื่มครั้งที่สอง ห้าสิบ ดื่ม เสียงเล็กดังแทรกขึ้นมาจากอีกฝั่ง ทำให้ทุกคนต่างส่งเสียงโห่แซวขึ้นพร้อมกัน กนกออนหันไปมองยังเจ้าของเสียง ก็พบว่าเป็นสาวสวย คาดว่าน่าจะวัยยี่สิบต้นๆ เธอจึงหันกลับไปมองชายหนุ่มอีกครั้ง ก่อนจะคว้าแก้วของตนชูขึ้น ร้อยดื่มค่ะ โอ้โห เสียงฮือฮาของทุกคนในร้านต่างร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกัน แม้แต่พอใจที่มาด้วยกันกับเธอก็ไม่เว้น เค สิบสอง หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่ง เค สิบสอง หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สอง และ เค สิบสอง หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สามครับ สิ้นเสียง พี อาร์ หนุ่ม ทุกคนก็ต่างโห่ร้องและปรบมือให้กับเธอ ก่อนที่ชายหนุ่มจะคลี่ยิ้มกว้างส่งมาให้เธอ พร้อมกับยกมือไหว้ เพื่อเป็นการขอบคุณ ก่อนจะเดินลงมานั่งข้างเธอที่โต๊ะ ชื่อน้ำเหรอ ชื่อน่ารักจัง กนกออนเอียงหน้าไปคุยกับคนข้างกาย ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลน่าฟัง ไม่ใช่แค่ชื่อนะครับ ที่น่ารัก เจ้าของชื่อก็น่ารักด้วย เสียงทุ้มและสายตาแพรวๆของเขาทำให้เธอกลั้นยิ้มไม่ไหว แล้วพี่ล่ะครับ ชื่ออะไร พี่ชื่อออนค่ะ หืม ย่อมาจากบางออนหรือเปล่าครับ ที่แปลว่าเด็กๆวัยกำลังน่ารัก <laughs> เมื่อก่อนก็คงจะใช่ แต่ตอนนี้คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ แก่มากแล้ว แก่อะไรล่ะครับ น่ารักขนาดนี้ เอาอะไรมาบอกว่าแก่ ชายหนุ่มไม่พูดเปล่า แขนแกร่ง ก็วาดมาโอบไหล่เธอเอาไว้ จะสี่สิบแล้ว น้ำว่าพี่แก่ไหมล่ะ บางทีอาจจะเป็นแม่ของหนุ่มๆเพื่อนร่วมงานของน้ำก็ได้นะ อายุทำอะไรพี่ไม่ได้เลยจริงๆ พี่ออนอยากหน้าเด็กแบบนี้ตลอดไปไหมล่ะครับ น้ำเสียงและรอยยิ้มของเขาทำให้เธออดที่จะยื่นนิ้วเรียวไปเขี่ยปลายจมูกของเขาไม่ได้ อยากสิ ต้องทำยังไงเหรอ หรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆ บอกพี่ได้นะ กินผมสิครับ เสียงแหบแห้งกระซิบที่ข้างหูเธอ น้ำเสียงที่ดูเซ็กซี่ยั่วยวนของเขาทำให้เธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว นั่นสินะ เขาบอกกินเด็กเป็นอมตะนี่นา เธอก็ไม่ยอมแพ้เขาเช่นกัน จึงโน้มหน้าเข้าไปพูดใกล้ๆ จนริมฝีปากของเขาและเธอห่างกันเพียงไม่กี่เซนติเมตร พร้อมใช้สายตามองเขาอย่างยั่วยวน <laughs> งั้นเรามาดื่มเชื่อมความสัมพันธ์กันดีกว่าครับ ธราธรจึงทำหน้าที่ชงเหล้าพร้อม entertain เธออย่างเต็มที่ โดยที่สาวรุ่นน้องอย่างพอใจ ก็มีหนุ่มอีกคนนั่งอยู่ข้างกาย เวลาล่วงเลยไปจนถึงเวลาร้านปิด กนกอรมีอาการมึนเมาอยู่เล็กน้อย และเธอก็ได้แยกย้ายกันกับพอใจตั้งแต่อยู่ในร้าน เพราะเธอขอตัวออกมาก่อน แต่ครั้งนี้กนกอรไม่ได้กลับบ้านเพียงคนเดียวเหมือนอย่างเคย เพราะเธอดันหอบหิ้วชายหนุ่มที่เธอยอมเสียเงินเกือบครึ่งแสนกลับมาด้วย ด้วยนิสัยที่คล้ายกันทำให้คุยกันถูกคอ จนได้ตกลงกันมาสานต่อที่คอนโดของเธอ ซึ่งไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวมาก่อน จะอาบน้ำก่อนไหม หญิงสาวถามขึ้น ขณะที่เปิดประตูห้องให้ชายหนุ่มเข้ามา ไม่ครับ เสียเวลา ธราธรที่ถอดรองเท้าเสร็จ ก็พุ่งเข้ามาโอบกอดเธอจากทางด้านหลังทันที ใบหน้าหล่อซุกไซไปตามซอกคอของเธออย่างชำนาญ อืม กนกอรครางออกมาเบาๆ แล้วพลิกตัวกลับมาเผชิญหน้ากับเขา แขนเล็กโอบรอบลำคอของเขา แล้วโน้มหน้าไปประกบจูบทันที เอวบางของเธอถูกดึงเข้าไปแนบชิดกับร่างแกร่ง ก่อนที่ร่างของเธอจะลอยสูงขึ้น ทำให้เธอตวัดขาเกี่ยวรอบเอวของเขาโดยอัตโนมัติ โดยที่ปากยังคงขบเม้มกันอยู่ ห้องนอนอยู่ไหนครับ เสียงแหบเอ่ยขึ้นแผ่วเบา เธอจึงชี้ไปยังห้องนอนของตัวเอง ในสภาพหอกเล็กน้อย ชายหนุ่มไม่รอช้า ก้าวขาฉับ มุ่งหน้าไปที่ห้องของเธอทันที ธราธรวางเธอลงบนเตียงกว้างอย่างอ่อนโยน แล้วกดจูบเธออีกครั้ง ลิ้นร้อนลุกล้ำเข้ามาเกี่ยวลิ้นของเธออย่างดูดดื่ม หืม ยิ่งเธอครางออกมาเท่าไหร่ ชายหนุ่มก็เหมือนได้ใจจูบเธอรุนแรงขึ้นไปอีก จนเธอต้องผลักอกแกร่งออก เมื่อรู้สึกหายใจไม่ออก ทำให้ชายหนุ่มต้องผละริมฝีปากจากเธอ น้ำ เธอเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง พี่รู้ตัวไหม ว่าพี่แม่งโคตรเซ็กซี่เลย ต่อไปนี้ของจริงแล้วนะครับ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ถูกส่งมาให้เธอ ก่อนที่ชายหนุ่มจะยืดตัวขึ้น แล้วทำการปลดกระดุมเสื้อของตัวเองออก มัดกล้ามบนหน้าท้องของเขา ทำให้เธอรู้สึกหน้าร้อนขึ้นมาทันที ก่อนที่กางเกงสแล็กพร้อมกับ underwear ตัวจิ๋ว จะถูกถอดออกมาพร้อมๆกัน เผยให้เห็นความงามของบุรุษเพศที่อยู่ตรงหน้าเธอ ทำให้ความรู้สึกบางอย่างแล่นพล่านไปทั่วกายสาว กนกออนเองก็ไม่ยอมแพ้ เพราะในเวลาต่อมา เธอก็จัดการกับเสื้อผ้าที่แสนจะเป็นอุปสรรคในตอนนี้ มือหนาซุกซนของธราธรสัมผัสไปตามร่างนุ่มนิ่มที่แสนยั่วยวนอย่างอดใจไม่ได้ จนต้องหยิบเครื่องป้องกันออกมาสวมใส่ ก่อนที่บทเพลงเสน่หาระหว่างคนแปลกหน้าจะเริ่มขึ้น จนกระทั่งทุกอย่างผ่านพ้นไป และมันก็ทำให้ธราธรรู้ว่า เขาคือคนที่พรากพรหมจรรย์ของเธอ พี่ ผมเป็นคนแรกของพี่เหรอ เสียงแหบพร่าดังที่ข้างหู ทำให้กนกออนเริ่มมีสติขึ้นมาอีกครั้ง อืม ทำไมถึงเป็นผมล่ะ ถ้าพี่รักษามันมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่รักษามันไว้ให้กับคนรักล่ะครับ เด็กโฮสต์ เดี๋ยวนี้เขาสนใจเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าด้วยเหรอ ว่าจะผ่านใครมาก่อนหรือเปล่า <laughs> ก็เปล่าหรอก ผมแค่แปลกใจเท่านั้น แก่ขนาดนี้แล้ว ผัวก็ไม่มี แฟนก็ไม่มี แต่ก็ยังมีความรู้สึกเรื่องอย่างว่าอยู่นะ เพราะฉะนั้น พี่จะซื้อผู้ชายกินมันก็ไม่แปลก เธอว่าจริงไหม ครับ งั้นเพื่อไม่ให้พี่รู้สึกไม่คุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย เราก็มามีความสุขกันต่อดีกว่าครับ จากนั้นบทรักอันเร่าร้อนก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แสงยามเช้าปลุกให้คนที่นอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มเริ่มรู้สึกตัว และสิ่งแรกที่เธอสัมผัสได้หลังจากตื่นนอน คืออาการปวดตามเนื้อตามตัว กนกออนนอนนิ่ง มองเพดานสีขาวสักพัก ก็หันไปมองหาคนที่นอนอยู่ข้างกาย แต่ไม่พบใคร ก่อนจะได้ยินเสียงกระแสน้ำไหลในห้องน้ำดังขึ้น กนกออนค่อยๆยันตัวลุกขึ้น มองสำรวจร่างกาย ก็พบว่ามีเสื้อผ้าสวมอยู่ ก่อนจะหลุดยิ้มออกมา เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา จนไม่รู้ตัวว่าชายหนุ่มได้เดินออกมาจากห้องน้ำแล้ว ขออนุญาตใช้ห้องน้ำนะครับ เสียงทุ้มเรียกสติเธอให้กลับมา พบว่าเขาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามสบายค่ะ ผมสั่งอาหารเช้ามาให้พี่แล้ว อยู่ที่โต๊ะอาหารนะครับ ขอบใจนะ ไม่อยู่ทานด้วยกันก่อนเหรอ ไม่ดีกว่าครับ ชายหนุ่มเดินมานั่งบนเตียงข้างเธอ ก่อนจะโน้มหน้าเข้ามาหอมแก้มเธอเบาๆแล้วผละออก ขอบคุณนะครับ ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันอีกนะครับพี่ออน ธราธรฉีกยิ้มกว้างส่งให้เธอ หญิงสาวก็ไม่รอช้า โน้มไปกดจูบลงบนแก้มสากคืนเช่นกัน ไว้เจอกัน เอาคีย์การ์ดไปด้วย แล้วก็ฝากไว้กับพนักงานด้านล่างนั่นแหละ เขาพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินออกจากห้องของเธอไป กนกออนนั่งยิ้มอยู่สักพัก ก็ยันตัวลุกขึ้น เดินลงจากเตียงเพื่อไปยังห้องครัว แต่เธอกลับขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ จึงได้นั่งลงไปที่เตียง เพื่อเตรียมตัวใหม่และลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อเดินไปถึงห้องครัว ก็พบว่ามีอาหารถูกจัดเตรียมไว้บนโต๊ะเรียบร้อย อย่างที่เขาว่าจริงๆ บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ พูดจบ เธอก็เดินกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง เพื่อไปอาบน้ำ เตรียมตัวออกไปทำงานเฉกเช่นทุกวัน หลังจากกลับมาจากคอนโดของลูกค้า ธราธรก็มุ่งหน้ามายังบ้านที่เขาไม่ได้กลับมานานหลายปี และไม่ได้เจอหน้าผู้ให้กำเนิดเลยด้วยเช่นกัน โผล่หัวมาได้แล้วสินะ ฉันก็นึกว่าเราไม่เคยมีลูกมาก่อนซะอีกนะคุณ เสียงตัดพ้อของชายระวีที่นั่งอยู่ข้างสามีอย่างทวัชทำให้ลูกชายอย่างเขาต้องสะดุ้งตัวเล็กน้อยด้วยความตกใจ ชายหนุ่มหันไปมองอย่างต้นเสียง ก่อนจะคลี่ยิ้มส่งไปอย่างเอาใจผู้เป็นแม่ แล้วเดินไปกอด ออดอ้อน เพื่อให้ผู้มีพระคุณไม่โกรธ โธ่ ลูกชายก็นั่งหล่อๆอยู่นี่ไงครับ ฝ่ามือเล็กของชายระวี ฟาดลงที่ต้นแขนของลูกชายไม่แรงนัก แต่ทำให้คนโดนตีรู้สึกแสบๆคันๆอยู่ไม่น้อย มันน่าโมโหจริงๆ แม้ว่าเธอจะน้อยใจเขาสักแค่ไหน เธอก็ยังกอดเขาด้วยความรักและคิดถึงเช่นเดิม ทำไมไม่กลับบ้าน ไปอยู่ที่ไหนมา แล้วที่บอกไปทำงานคืองานอะไร ที่ไหน โธ่คุณ ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆถามลูกก็ได้ ถามขนาดนั้นใครจะไปตอบทัน ยังไงน้ำก็เพิ่งกลับมา ให้ลูกได้พักผ่อนก่อนเถอะ ทวัชพูดขึ้น เมื่อเห็นลูกชายกำลังส่งสายตาขอความช่วยเหลืออยู่ เข้าข้างกันเข้าไป แล้วจะตอบคำถามแม่ได้หรือยัง เออ ผมหิวจังเลยครับ คิดถึงอาหารฝีมือแม่จะแย่แล้วเนี่ย หิวเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อ ผู้เป็นพ่อที่กำลังยกแก้วกาแฟร้อนขึ้นดื่ม ก็แทบสำลักกาแฟออกมา เออเออเออใช่ ผมหิวมากเลยคุณ หิวขึ้นมาทันทีเลย ทวัชลูบท้องตัวเองป้อยๆ กินกาแฟคาปากอยู่ ยังจะมาบอกว่าหิวอีก เข้าข้างกันดีนัก ฉายระวีพูดอย่างงอนๆ แต่ก็ยอมลุกเข้าไปในครัวที่มีแม่บ้านกำลังจัดโต๊ะรออยู่ ไอ้ลูกหมา อย่าทำแบบนี้อีกนะ พ่อหัวใจจะวาย ผู้เป็นพ่อยกมือขึ้นลูบอกตัวเองอย่างโล่งใจ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ช่วย ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีมาใช่ไหม ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ สนุกดีครับ ได้เจอผู้คนมากมายหลายรูปแบบ เฮ้ย แล้วบอกเหตุผลได้ไหม ว่าทำไมถึงต้องไปทำงานข้างนอกแบบนั้น แถมยังบอกกับพ่อแม่ไม่ได้อีก ไม่ใช่บอกไม่ได้หรอกครับ แค่ขี้เกียจอธิบายเฉยๆครับ ส่วนเหตุผล ถ้าผมเล่า พอสัญญามาก่อน ว่าจะไม่ล้อผม สัญญา ทวัชโพล่งออกไปทันทีเมื่อลูกชายพูดจบ แหม รีบจังเลยนะครับ ผู้เป็นพ่อยักไหล่เล็กน้อย แล้วปรับท่านั่งใหม่ เพื่อรอฟังลูกชายพูด ผมอกหัก ธราธรพูดด้วยเสียงเบา ทวัชที่นิ่งค้างไปชั่วขณะ ก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา นี่แกถูกผู้หญิงทิ้งเหรอวะ เสียหมาเลยลูกกู เขาทิ้งไปมีคนใหม่เหรอ ก็คงอย่างนั้นละมั้งครับ ธราธรตอบ พลางนึกถึงเหตุผลที่ผู้เป็นพ่อถาม เรื่องที่เขาถูกทิ้งนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด และที่เขามาทำงานนี้ก็เพราะอดีตคนรักชอบมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆ และสุดท้าย เธอก็ขอเลิกกับเขาไปหาผู้ชายที่เจอในสถานบันเทิงแห่งนั้น เพราะคับแค้นใจที่ถูกผู้หญิงทิ้ง จึงทำให้เขาอยากรู้ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบไหน และผู้ชายที่เธอทิ้งไปหานั้น ทำอะไรให้เธอบ้าง และตอนนี้เขาก็เข้าใจเหตุผลของเธอแล้ว เพราะเหล่าผู้ชายมากหน้าหลายตานั้น ทั้งเอาอกเอาใจเก่ง ดูแล take care เป็นอย่างดี ผิดกับเขาที่ไม่ได้มีเวลาให้เธอมากนัก และไม่ได้เอาอกเอาใจใครสักเท่าไหร่ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอจะทิ้งเขาไป มาทานข้าวกันได้แล้วค่ะ เสียงของผู้เป็นแม่เรียกสติเขากลับมา เขาจึงลุกเดินตามผู้เป็นพ่อเข้าไปในครัวทันที ที่ห้องทำงาน เสียงพลิกหน้ากระดาษดังเป็นระยะระยะ โดยมีเจ้าของห้องนั่งอ่านเอกสารอย่างตั้งใจอยู่บนโต๊ะทำงาน แต่จู่ๆเสียงเปิดประตูห้องก็ดังขึ้น พร้อมกับหญิงที่มีอายุ แต่ก็ยังคงดูสวยเช่นเดิม ว่ายังไงคะคุณนายขวัญ กนกออนเอ่ยทักหญิงมาใหม่อย่างสนิทสนม เพราะนั่นคือขวัญพร แม่ของเธอที่เหลือกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก หลังจากผู้เป็นพ่อจากไป เธอก็รับหน้าที่ดูแลแม่แทนพ่อมาโดยตลอด ทำให้เธอไม่ยอมแต่งงานมีครอบครัวสักที เพราะไม่อยากให้แม่รู้สึกว่า เธอจะทิ้งแม่ไปมีครอบครัวใหม่อีกคน แล้วปล่อยแม่ไว้เพียงลำพัง ออกมาตั้งแต่ตอนไหน ทำไมไม่อยู่ทานข้าวเช้ากับแม่ล่ะ อ๋อ พอดีหนูออกมาทำธุระนะคะ กนกออนฉีกยิ้มส่งให้ผู้เป็นแม่ และพูดโกหกออกไป เพื่อไม่ให้ผู้เป็นแม่รู้สึกกังวล แล้วลูกทานข้าวหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ เย็นนี้แม่มีนัดทานข้าวกับเพื่อนเก่า ลูกสนใจจะไปกับแม่ไหม เออ ไม่ดีกว่าค่ะ กนกออนปฏิเสธทันที เพราะเธอรู้ว่าจุดประสงค์ของแม่ คือการพาเธอไปแนะนำให้หนุ่มๆได้รู้จัก แหม จะแอบไปเที่ยวละสิ แม่รู้นะ ว่าตอนกลางคืนลูกไม่ค่อยอยู่บ้าน ออนโตแล้วนะลูก ต้องรู้จักดูแลแล้วก็รักษาตัวเองด้วยล่ะ เข้าใจไหม ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม้ว่าเธอจะตกใจที่แม่รู้ว่าเธอแอบหนีเที่ยวอยู่ก็ตาม แต่เธอก็ยังสัมผัสได้ ถึงความห่วงใยที่แม่มีให้เธอ จบตอนที่หนึ่ง